หมวกใบนี้นะคะจะเป็นหมวกแบบของม้งนะคะ เป็นสไตล์ชาวม้งค่ะ เขาก็จะมีลูกปัดร้อยนุ่งดิ้งนุ่งดิ้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานปักนะคะ อันนี้จะเป็นงานปักเครื่อง ปักเครื่องจักร ติด พู่ไหมพรมอันนี้ ตรงนี้จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆนะคะ เส้นรอบวงรอบศีรษะเนี้ย 21 นิ้ว สามารถ สวมเข้าสวมออกแบบนี้ค่ะ ใช้วางบนศีรษะเฉยๆเลย เพราะฉะนั้น ก็จะใส่ได้ ไม่ยากเลย ใส่ได้ง่ายๆค่ะ จะวางแบบนี้หรือจะวางแบบนี้ ก็แล้วแต่ เส้นรอบวงนะคะ ภายใน 21 นิ้วค่ะ ถ้าเส้นรอบวง ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้จะเป็น 7 นิ้วนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางจะเป็น 7 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นหมวกผู้หญิงใส่ได้น่ารักน่ารักนะคะ หมวกผู้ใหญ่นะคะ ที่มีเส้นรอบวง 21 นิ้วสามารถใส่ได้